สวัสดีค่ะ กุลศรีสุวรรณโกลด์ & จิวเวลรี่ประตูช้างเผือกนะคะ วันนี้จะมารีวิวสร้อยคอน้ำหนัก 2 สลึงพร้อมจี้กันค่ะสำหรับลายแรกก็จะเป็นแบบห้อยตุ้งติ้งหัวใจนะคะ แล้วก็ตัวเส้นก็จะเป็นแบบลายแข็งแรงเลยค่ะ จะเป็นลายโซ่แบนนะคะ สนใจสามารถแคปรูปสั่งซื้อได้นะคะที่ Inbox หรือ Line แอดนะคะสำหรับลวดลายที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นแบบห้อยตุ้งติ้งลายปลาโลมานะคะ ก็น่ารักมากๆ แล้วก็มีความหมายดีนะคะ ส่วนตัวเส้นจะเป็นลายซีตรองออกโป่งนิดนึงนะคะ แต่ว่าความแข็งแรงก็อยู่กับที่คนใส่อีกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันค่ะว่าเส้นออกเป็นยังไงนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นลายที่ขายดีมากๆอีกลายหนึ่งเลยนะคะ เป็นลายดาวค่ะ แล้วก็ตัวเส้นแข็งแรงด้วยนะคะสำหรับสร้อยเส้นนี้ ก็เหมือนเปิดต้อนรับวันคริสต์มาสเลยนะคะ ใครยังไม่มีของขวัญให้กับตัวเอง หรือว่าคนพิเศษก็แนะนำเป็นเส้นนี้เลยค่ะสำหรับลายต่อมานะคะก็คือจะเป็นแบบห้อยจี้หัวใจธรรมดานะคะ แต่ว่าตัวเส้นนะคะจะออกโป่งนิดนึง แล้วก็ ตรงที่เชื่อมกับตัวเส้นเนี่ยก็จะแบบเก๋มากๆนะคะ จะเป็นหัวใจ สวยมากๆจริงๆนะคะ เวลาใส่ก็แนะนำเลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นแบบงานพรีเมียมขึ้นมาหน่อยนะคะ จะเป็นงานลงยานะคะ ตัวเส้นจะเป็น ลายไข่ปลาค่ะ แล้วก็ห้อยด้วย จี้ลายหยดน้ำนะคะ แล้วก็ detail สวยงามมากเป็นดอกไม้ลงยานะคะ สีใส แล้วก็ข้างในก็จะเป็นแบบวิงวิงนะคะ คือสวยมากๆ เส้นต่อมานะคะก็จะเป็นลายโมเสสนะคะ คือตอนแรกหนูอยากรีวิวมากเลย ตอนที่มันมาใหม่ๆนะคะ แต่ว่าลูกค้าซื้อไปหลายเส้นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือ ถ่ายไม่ทันจริงๆ แต่ว่าตอนนี้เข้ามาใหม่อีกรอบนะคะ ก็ได้มีโอกาสถ่ายให้ทุกคนนะคะ ใครสนใจต้องรีบจับจองกันเลยนะคะ มีใส่กับสร้อยข้อมือน้ำหนักครึ่งสลึงด้วยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นลายน้องวัวนะคะ น่ารักมากๆเลย เป็นลงยาพรีเมียมเลยนะคะ แล้วก็ตัวเส้นจะเป็นลายไข่ปลานะคะ สวยมากๆเลย แล้วก็ข้างๆจะมีตุ้มนะคะ ชุบสีด้วย ต่อมาจะเป็นงานตุ้มนะคะ ลงยาสีฟ้าพาสเทลนะคะ แล้วก็เล่นแบบลวดลายตรงตุ้มได้สวยงามมาก แล้วก็ตัวเส้นจะเป็นลายซีตรองนะคะ ค่อนข้างตันเลยค่ะ นี่เลย ต่อมานะคะก็จะเป็นงานลงยาอีกนะคะ ชิ้นหนึ่งก็จะเป็น ห้อยตุ้งติ้งสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ดอกไม้นะคะ น่าจะเป็นดอกเดซี่นะคะ แล้วก็ตัวเส้นจะเป็นลายสี่เสาตันค่ะ ใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามสั่งซื้อได้นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ